ในช่วงเดือน 3 ประเพณีอีสานบ้านเฮาได้ทำบุญคุณลาน หรือบุญกุ้มข้าวใหญ่ หรือบุญคุณข้าว ถือว่าเป็นงานประเพณีของชาวอีสานได้จัดในฮีต 12 คอง 14 ได้พากันจัดบุญกุ้มข้าวใหญ่บุญคุณลาน มูลเหตุในการจัดบุญคุณลานหรือบุญกุ้มข้าวใหญ่ มูลเหตุการทำบุญคุณลาน โดยถือเอาเรื่องเล่าในพระธรรมบทเป็นมูลเหตุว่าในครั้งศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีชายมีพี่น้องสองคน มีชายพี่น้องสองคนทำนาร่วมกัน พอได้ข้าวออกรวงเป็นน้ำนม ผู้เป็นน้องชายนี่อยากทำข้าวมธุปายาสถวายแก่พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และได้ชวนพี่ชายนี่ แต่ผู้เป็นพี่ชายนี่บ่ทำ เมื่อบ่ทำก็จึงตกลงแบ่งนากัน แบ่งนากัน พี่ชายกับน้องชาย ส่วนน้องชายนี่ได้เป็นเจ้าของนา ได้เป็นเจ้าของนาแล้ว ทำทานถึงสามครั้ง ทำทานถึงสามครั้ง คือตอนที่ข้าวเป็นน้ำนมนี่ครั้งหนึ่ง ฟาดข้าวหนึ่งครั้ง และขนข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉางขึ้นเล้านี่อีกหนึ่งครั้ง เป็นสามครั้งในการทำบุญทำทาน ในการถวายทานทุกครั้งปรารถนาจะเป็นพระอรหันต์ เมื่อถึงสมัยพระโคดมนี่ก็ได้เกิดเป็นพราหมณ์ ได้เกิดเป็นพราหมณ์นามว่าอัญญาโกณฑัญญะ ได้ออกบวชเป็นปฐมสาวก แล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนสาวกทั้งหลาย เป็นปฐมสาวกองค์แรก ส่วนพี่ชายถวายข้าวเพียงครั้งเดียว คือในเวลานวดข้าวเสร็จแล้ว และได้ตั้งปณิธานขอความสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ต่อมาได้เกิดเป็นสุภัททะปริพาชก ได้บวชในพระพุทธศาสนาของพระโคดม แต่บ่มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโคดม ได้แต่เพียงได้กราบบังคมทูล ถามข้อสงสัย ในขณะที่พระพุทธเจ้านี่ใกล้ปรินิพพาน เมื่อได้ฟังคำ ดำรัสแล้ว ก็สำเร็จเป็นพระอนาคา แล้วเป็นอริยะ เป็น อริยสงฆ์ องค์สุดท้ายในสมัยพุทธกาล ทั้งนี้ เพราะอานิสงส์แห่งการให้ข้าวน้อย กว่าน้องชาย ชาวนาทั้งหลาย เมื่อได้ทราบอานิสงส์จั่งซี้แล้ว จึงนิยมทำบุญให้ทานข้าวในนา ถือเป็นประเพณีของชาวอีสาน สืบต่อกันมา จนฮอดซุมื้อนี้ ในการทำบุญคุณลานนั้น พิธีทำบุญคุณลานก็ ในตอนเย็น นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ กลางคืนอาจจะมี แนวขบงันก็ได้ มีแนวเฉลิมฉลองขบงัน ม่วนซื่นเฮฮา ตอนเข้า ถวาย ภัตตาหารบิณฑบาตตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าก็มีการถวายอาหารบิณฑบาต ฟังพระธรรมเทศนา ฉลองสู่ขวัญ สู่ขวัญข้าว สู่ขวัญคุณลาน เลี้ยงอาหารแก่ผู้ไปร่วมพิธี ส่วนพระสงฆ์อนุโมทนาประพรมน้ำมนต์แล้ว เอาน้ำมนต์ไปปะข้าว หรือพรมข้าว พรมวัว พรมควาย ชื่อว่า เชื่อว่านี่ ข้าวของจะอยู่เย็นเป็นสุข ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าจะงอกงาม และได้ผลดีในปีต่อไป ในเมื่อเสร็จพิธี เสร็จพิธีแล้วก็ขนข้าว ใส่ยุ้งใส่ฉาง และเชิญขวัญข้าว คือเชิญ เจ้าแม่โพสพนี่ไปยังยุ้งยังฉาง ฉางข้าวหรือเล้าข้าว การทำบุญคุณลานนี่ ทำขึ้นเฉพาะ นา นาไผนามัน ทำ นาไผนามัน ทำส่วนตัว แต่ถ้าทำส่วนรวมก็เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่า บุญคุ้ม หรือบุญกุ้มข้าวใหญ่ คนทั้งเบิดบ้านหมู่บ้านเฮานี่ มาทำบุญร่วมกัน โดยมีการ ประกาศหรือประชาสัมพันธ์อนุโมทนา ให้โยมได้รับทราบว่าเอาข้าว ผู้ใดที่ทำบุญข้าวใส่ถุงมาคนละถุง คนละถุงมาร่วมกัน เอามาร่วมกัน ใส่ถุงมาร่วมกันไว้วัด จัดพิธีเฉลิมฉลอง สวดมนต์ สวดมนต์ มีการทำวัตร มีการสวดมนต์พร้อม เพื่อให้เป็นบุญกุศล ฟังสวด ฟังเจริญพระพุทธมนต์แล้ว ฟังพระธรรมเทศนา ฉลองหนึ่งกัณฑ์ ยามมื้อเช้ามาทำบุญตักบาตร ทำบุญตักบาตรก็มีการสู่ขวัญข้าว อันนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่ชาวอีสานบ้านเฮาเคยเฮ็ดเคยทำมาทุกปี ในการทำบุญคุณลาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติย่อๆ ในเรื่องเล่าย่อๆ ในการทำบุญคุณลาน หวังว่าญาติโยมทุกท่านทุกคน ก็คงสิพอเข้าใจในเรื่องของบุญประเพณีอีสาน ฮีต 12 คอง 14 ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังแค่นี้ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟัง ก็ขอจบอนุโมทนาแต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร